เดี๋ยวเอาเองเดี๋ยวผมไปเอาให้หมด
เฮ้ยเดี๋ยวเรา
โยโย่
โอ้โหรถธงอย่างนี้
โยโย่
เราจะต้องชนะให้ได้เว้ย
เอานะฮะเรามากับรถบิ๊กฟูดนะฮะคงต้องเบียดกันอีกเช่นเคย
บิ๊กฟูดเนี่ยอาหารจานใหญ่
นั่นแหละแล้วแต่จะเล่นกูเพิ่งเล่นเมื่อกี้
เฮ้ยเราต้องกระโดดข้ามไปนะเว้ย
แน่นอนเขาต้องเบียดให้ลง
ไปล่อมันก่อนเลยไปล่อมันก่อน
เว้ย
ขอไม่ไปไหนนะ
โดนดิโดนดิ
มึงไม่กระโดดแรงนะเว้ยระวังนะเว้ย
เดี๋ยว
แรงแรงมากเฮ้ยจะเบียดทำไมอ๋อไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยรถพวกเดียวกัน
เอาเหรอเว้ยเฮ้ยเบียดกูจะมีพี่เดียวพี่เดียวเบียดกู
นี่พวกเดียวกันไอ้เหี้ย
ยืนกันตัวหมดเลยเอ้ยน้องเมย์เอ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาพี่เดียวพี่เดียวพี่เดียว
ไปแล้ว
เอ้ยเอาดิเอาดิไปด้วยกันเลยไปด้วยกันเลยเออไปหมดเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นเดี๋ยวน้องเมย์น้องเมย์ฝั่งนู้น
อะไรไปไหนกันหมดเนี่ย
ไปแล้ว
โอ้ยโดนผู้ชาย
เรียบร้อยเรียบร้อยเอ้ยเบียดด้วยเบียดเบียดเอ้ยไปด้วยกันเฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนนึงเดี๋ยว
เจ็บปวด
ประเด็นคือเมื่อกี้พวกเดียวกันฆ่ากันเองเฉยเลย
ช่วยดันไงช่วยดัน
รถเอารถมันสีเหมือนกันเว้ย
มาแล้ว
เตยดันกูลงปิวมาเลย
มีคนไม่ยอมตายว่ะต้องไปสาสางน้องเมย์ไม่ยอมตาย
โอ้ย
พี่เมย์ขับหนีพี่ขับหนีขับหนีด้านหลัง
ยังไงยังเห็นอยู่เลยนี่มาซ้ำพี่ลูกผู้ชายพอเว้ยมา
เขียนดูลูก
เอาประแจเอาประแจพี่ประแจ
อุ้ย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 เป๊ะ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 ไม่ได้กินไม่ได้กิน
ฟาดไปที่เสียหลักเลย
กระเด็น
เอาเลยพี่ออกเลยเอาเลยจะชนะแล้วชนะแล้ว
อย่าเลยออฟอย่าลงเลยสัตว์เอา13วิอยู่ให้ได้นะเนี่ย
ไอ้ต้อยหมวกเหลือง
เอา
แพ้เลย
ยังไงวะชนะ
ไอ้เหี้ยมาเองกูไม่ได้ตั้งใจกูอยากปวด
โอ้ยมันอะไรอยากจะ dislike ซะเหลือเกินอ่ะมัน
ท่องไว้30,000ท่องไว้
ทำไมได้ตังค์ไม่เท่ากันอ่ะ
ท่องไว้0 บาทตอนนี้
ไม่มีเงินพนันนะ
ใครให้มึงระเบิดรถคนอื่นวะ
เอาอ่ะมันมีแค่ประแจเหรอเนี่ย
ใช่เอาประแจฟาดหน้าเลย
ประแจก็หรูแล้วนี่แฉลงเรียกว่าแฉลง
เอาแฉลงประแจอะไรประแจนั่นมันที่ไข่
ประแจนั่นมันเก่งเกียร์อาร์
กูก็พูดตามมึงนี่แหละ ไปขึ้นรถดีกว่า
เฮ้ยให้เขามาก่อนดีกว่าเราอย่าไปหาเขาเลย
ไม่เราต้องไปบุกเขาเฮียเราอยู่ปลายๆนี่มันอันตรายเฮ้ยใส่พอปะน่ะ
เนี่ยมัน
ชนนี่เนี่ยลาก
เฮ้ยใครไปอ่ะ
ลากมาเลยเอ้ยใครวะอย่าชนกูอย่าชนกูอย่าชนกู
โดนลุมสกรรมอ่ะโดนลุมสกรรม
มามาชนพวกมาแล้วพวกมาแล้วพวกมาช่วยแล้ว บัมเข้าไป
นั่นแหละ
อย่าล่อเลยอย่าล่อ
เอ้ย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 ใจเย็น ใจเย็นเย็น เอ้ยใครก็ชนกูแต่เสียจังหวะเลย เออลงไปดิลงไปดิโอ้โหตกจังหวะ
แบงค์จบแล้ว
ตกจังหวะ ตกจังหวะ
ไปเลยสองอัน
ลอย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 โอ้ยล่วงล่วงล่วง
เฮ้ยใครวะไอ้โอ๊ตไอ้สัส
ตกเลย
ลงดิชนดิลง
ไอ้โยนแม่งดิโยนแม่ง
เฮ้ยใครวะใครคนไหนวะมันต้องไปยังไงแล้วเหรอ เออไปแล้วเรียบร้อยแล้วน่ะ เรียบร้อยแล้ว ลงคู่กันไป
ลงรถเองโอ้
หมดยังหมดยัง
ตีไอเด็กเหี้ยชนกูทำไม
หมดยัง
มึงชนกูถามได้ทำอะไรผิดโอ้ย ไอ้หาม มาสู้กันดีกว่าพี่มาตัวตัวดีกว่าพี่ออฟ
มาบ้านดีกว่า ลงรถก่อนดิ
เออมาแล้วลงมาแล้ว
เอา
ตามมาแล้วเหรอ
ไปแล้ว
เออ โอ้ยโอ้ยตกมาบนฮอสเตเดียมด้วย
ยางแตก
แม่
เฮ้ย
ใจ
ความรู้สึกนี้ จัดว่าแพ้ ความรู้สึกนี้
เมื่อกี้เราอ่อนคอให้เขาเฉย
โอ้โหพ่อคุณ
โอ้เมื่อกี้ไม่อ่อนข้อพวกพี่นี่อ่อนเข่ากันเลยด้วยเมื่อกี้ ไม่ทำอะไรมากเลย
ๆรอบนี้ของจริงรอบนี้ของจริง
พี่อ่อนก็อ่อนเขาเมนี่เอลอ่อนรอเลย
อะไรนะเมย์อะไรนะเมย์
อย่าเหยอ
เมื่อกี้อยู่ดีๆแล้วไม่มีใครพวกเดียวกันแม่งซ้ำอีก
ไม่รู้กูตกกันแรกเลย
เราให้เกียรติคนอ่อนไว้เราต้องบุกเขาก่อนเลยฮะไป
เขาบุกมาแล้ว
แบบเมื่อกี้กูชนข้ามหัวเลย
เขาบุกมา
เฮ้ยใครไล่สัตว์ใครกระเด็นลงไปวะน่ะ น้องเมย์น้องเมย์น้องเมย์อาตูดอาตูด ไม่ได้ใครชนได้ชนใต้ตูดจะได้เกียรติเลย เอาเว้ย
เจอได้
ใครอยู่ในรถใครอยู่ในรถเมย์วะ
ด้านบนปะล่ะ
เออไปสิเมย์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 ไปแล้วครับ
ชนกันเอง
พี่เดียวเอากูอีกแล้ว
คนละฝั่งคนละฝั่งจอ
ไปเลย
ไปเดี๋ยวลงไปฟันน้องเมย์ดีกว่า
รถวิน
เอาน้องเมย์โดดลงแล้วเหรอ
แล้วไม่ถอยหลังไม่ได้ไหม
เดี๋ยวลงไปฟันน้องหน่อย โอเคยังรอดอยู่ฮะ
ลงมาเลย
เหลือคนหนึ่งมา
แล้วรีบมาเถอะ ไอ้ควยขี้โกงสัตว์
อยู่ไหนวะคนหนึ่ง
จอดแล้วจอดแล้วจอดแล้วลงมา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 ผมจอดแล้ว
เดี๋ยวชนกับไอ้แบงค์อยู่ไอ้แบงค์ไม่ยอมไอ้แบงค์ไม่ยอมอ่ะ
กูเห็นคนที่กูจะโดนลุมแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้แบงค์ไม่ยอมไอ้แบงค์ไม่ยอม
นั่นแหละ
วิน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 ใช่
ไหมมีคนตกเว้ย
วินวินหรือเปล่า
ไอ้แบงค์ไม่ยอมเอามาถอยไปถอยไปถอยถอยไปชาร์จมัน มันหนีมันหนี
พี่แบงค์
เอาลงลง
พี่แบงค์ทำไรพี่แบงค์
อ้าว
เอ้าอะไรจอดำ
มันหนีแล้วมันหนี
พี่แบงค์
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยตั้งหลักก่อน
ไอ้เหี้ยแล้วกูโดนหลังทำไมเนี่ย
พี่แบงค์จัดดิพี่แบงค์โอ้ยตายแล้ว
ไอ้เหี้ย
กระโดดเลยกระโดดเลยกระโดดเลย
มีที่ไหนถอยหลังขึ้นแบงค์
ไอ้เหี้ยไม่เห็น
bye bye see you again
ตายแล้ว
ตายฮะจนได้
คนอย่างนี้ก็มีด้วยนะครับท่านผู้ชม
ไอ้เหี้ยกูทำอะไรของกูเนี่ย
ต้องเอาคำว่าแพ้นี่แปะ
ถามตัวเอง
เลยเนี่ยตอนเนี้ย
ชนะรัวๆเลยเว้ย
เมื่อกี้อ่อนเข่าแล้ว
พี่ต้องเอาตังค์ที่เขาเบรกไป30,000มาพี่เอาตังค์ของเราไปให้เขาสิ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวระดับเราแล้วเดี๋ยวเราก็พลิกสถานการณ์สักวันหนึ่งอะ
สุดยอดเมื่อกี้ของจริงยังตาย
โอ้พี่แบงค์
นี่ถ้าเบ็ดได้ล้านหนึ่งนี่กูรวยไปแล้วเนี่ย
เอาเว้ยอันนั้นมีขับรถเมล์อย่างเดียวเลย
เดี๋ยว
ตายเลย
ตาย
โคตรอุบาทเลย
ตายได้เยี่ยมมากติดต้นไม้ตาย
แน่จริงเอามาสู้กันข้างล่างเนี่ย
ตัวลาเสียเปรียบเลยวะ
โอ้ยเหี้ยนี่ไม่โดน
ชนเลย
ชนแม่งดิชนแม่งดิ
เฮ้ย อุ้ยชนพวกเดียวกัน
ไอ้เหี้ยชนแม่งดิ
ดูน้องเมย์แหมน้องเมย์เนียนเนียนน้องเมย์เนียน
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เมย์เนียนเหรอเมย์
เนียนฝั่งนู้นจอดนิ่งฝั่ง
ตั้งหลักก่อนติดตั้งหลักก่อน
เบรกเบรกเมย์ไปไหนจ๊ะ
นั่นไง
เมย์จ๋าไปไหนจ๊ะเมย์จ๋า
ใครลงมาไฟ
พี่มาแล้วจ้ะโอ้โห เอาไปตาเหยียบหัวพี่
พร้อมที่ทำสงครามแล้ว
ข้างล่างพร้อมแล้ว
วิ่งล้อเดียวข้ามได้
กูไม่ไป
ไป อุ้ยอุ้ยรถสั่นรถสั่น
พี่
เอาดิเมย์ยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะเฮ้ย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 กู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 อยู่ก่อนพี่เดินอยู่ก่อนพี่ เฮ้ยเกือบเลยเกือบ
ไอ้แม่งทำเมื่อกี้ไว้สัตว์
ไอ้โอ้ยสัตว์เราพ่อมึงตัดริบบิ้นไงถึงจะขึ้นรถได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นอ่ะ
ตกแล้ว ไอ้เหลือคนนึงว่ะใครวะ
เอา
เดี๋ยวพี่มันเหลือคนนึงมันเหลือคนนึงใครวะ
ตัวไม่พี่
อ๋ออยู่ข้างล่างอ๋ออยู่
มาดิ
ตกมาแล้ว
เราไปข้างล่างดีกว่า ไปข้างล่างดีกว่าไปหาอะไรเล่นข้างล่าง
เอาเวลาตีไม่โดน
เอาว่ะ
แพ้อีกแล้วเอายังไม่แพ้ยังไม่แพ้
ตื้อ
พี่เมย์เป็นสู้เลยพี่เมย์สู้เลย
เลยเลยเลย
เฮ้ยไม่เอาไม่ชน
เออ
เฮ้ยไม่ชนชนเลยชนเลยหนีก่อน
อ้าวไอ้เหี้ยกูตกมาข้างนอก
ตกมาข้างนอก
เลย
ลวง
เวลาจะหมด โอ้ย
เราหัวเบี้ยวเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยรถมันคิวอยู่
เป็นแรงกูเนี่ยรถ ตายมาแล้ว
เย็นรถผมเนี่ย
ชนะแล้ว
โอ้ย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 
ชนะไปที่เรียบร้อย
ไม่ 4 3 2 1
อ้าวเมย์ไม่ตายเหรอ
ตายเรียบร้อย
เวลาหมด
ชนะ
ไปแล้ว
ต้องมาซับข้างล่างให้ด้วย
โอ้
เฮ้ยด่านนี้ไม่ต้อง
ไข่ให้
ด่านนี้ไม่สัมผัสคำว่าแพ้เลย คำว่าแพ้ไม่ได้แตะไว้เลย
ไม่เมื่อกี้พีเตอร์เมื่อกี้ผมอ่อนไข่ให้
ไม่อ่อนไข่อ่อนอยู่แล้ว
รอบนี้ dislike ก่อน
ชนะกดไลค์ถูกใจกดแชร์
เจ็บคอ
แคร์กด Subscriber ไปแล้วนะฮะ
โนโหวต
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมมาจนจบนะคะ ถ้าหากถูกใจยังไงก็ช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปเพิ่มเติมจากช่อง Channel MBe Venus นะคะ